เปิดภาพล่าสุดแอฟทักษอรควงนนกุลพาเปิดตัวดินเนอร์กับแก๊งเพื่อน หวานถี่ยิบจริงๆ สำหรับแอฟทักษอรกับนนกุลชานนท์ล่าสุดมีโมเมนต์ที่แฟนๆรอคอยอีกครั้ง เมื่อมีเพื่อนเปิดภาพไปดินเนอร์ มีทั้งนางเอกแอนทองประสม เชอรี่เขมอักษร นัทมีเรีย แต่ที่สำคัญงานนี้แอฟและนนกุลร่วมเฟรมด้วย พร้อมกับแคปชั่นว่า thank you hashtag พี่ป๊อปผู้ไม่มี ไอ จี for the great dinner นะคะ such a wonderful night with all the special people ค่ะ ซึ่งแอฟก็เข้ามาคอมเมนต์ว่า ดีใจที่ได้เจอค่ะ ไว้นัดกันอีกนะคะพี่โอ ท่ามกลางเหล่าแฟนๆชาวด้อมที่เข้ามาขอบคุณภาพที่รอคอยกันรัวๆ แถมมีแซวนนกุลกันกระจาย เช่น หุยเดียใจฟูเลยต้องขอบคุณลีดองวุก เจอคนห่วงแฟนแล้วหนึ่ง จบงานติดจรวดไปเลยค่ะ ยิ้มกว้างเลยนะพ่อให้มันได้แบบนี้สิ สุดยอดน้องของเจ เลิกงานปุ๊บติดจรวดไปหาปั๊บโอ้ยเขินเป็นต้น